มาแล้วเมื่อวาน GTA เป็นไงบ้าง เมียเข้ามาด่านะครับ สุดท้ายตื่นเช้ามาอีกทีเมียด่าอีกรอบนึงว่ามึงลบทำไม เสียดายเลย ของดีๆเพียบเลยดันลบทิ้ง เดี๋ยววันนี้เอาใหม่ เดี๋ยวนี้มีน้องเพชรมาเล่นด้วยคนหนึ่ง ผมตั้งแผนการของผมไว้ละ คือเมื่อวานเนี่ยพอเข้ามาเล่นใช่ป่ะ แล้วก็มีเด็กเนิร์ดคนหนึ่งพาไปออกเหล็กแม่งเกือบหลับ วันนี้ก็เลยคิดแล้วว่าผมจะไม่ไปทำงานสีขาวละ เสียเวลาง่วงเลยแต่จะทำสีดำเลยไหมก็ยังไม่ได้มีเงินขนาดนั้น ผมก็เลยใช้วิธีการเข้าไปในเกมเนี้ยแล้วก็ไปตามหาหัวหน้าแก๊งทุกแก๊งเลย แล้วก็ไปขอเงินมัน พอเราไปหาปุ๊บใครได้ให้เงินเราเราก็จะติ๊กไว้ คนนี้ดีกับเรานี่ดีกับเราเหมือนหนังฮ่องกงไอ้พวกลูกกระจอกที่มันขึ้นมาใหม่ใครคนนี้หนับหนุนเราคนนี้หนับหนุนเราคนนี้หนับหนุนเราไอ้คนไหนไม่หนับหนุนติ๊กไว้ คนไหนเราดังขึ้นมาเราใหญ่ขึ้นมา เข้าไปตีแม่งเลย นี่คือแผนการของเรา จะให้กูไปฟาร์มของกูไม่ทำแน่ๆพาโบกำลังสร้างเครือข่ายถูกต้องตอนแรกผมนึกว่าเราสามารถสร้างเครือข่ายได้เลยแม่งไม่ได้ไงแม่งต้องค่อยๆแล้วคนแม่งเริ่มรู้แล้วว่าพาโบคือใครคนที่ไม่รู้แม่งก็มีดังนั้นจะค่อยๆค่อยๆสร้างตัวไปเฮ้ยเข้าแล้ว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  ชอบเพลงแม่งชิบหายเลยแม่งบิวเดียว
Let's go Let's go ที่วอซิตี้กฎหมายเมืองนี้มันมีไว้แห่งเกียรติยศหรือศักดิ์ศรีเมืองนี้ไม่ได้มีไว้ใจ
พาโบเอสโคบาแล้วก็หลายๆคนอยากให้ผมเปลี่ยนชุดนะผมจะไม่เปลี่ยนชุดเพราะว่าการที่เราเข้าไปหาหัวหน้าแก๊งอะถ้ามึงแต่งตัวดีใครก็จะให้เงินมึงถูกป่ะมึงแต่งตัวโทรมๆนี้แหละแล้วบอกไม่มีตังค์ เขาตีกันตรงไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปเอาเงินกันขวดตำรุนครับขวดตำรุนคุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ
ครับผมโอ้เข้ามาไวจัง
ผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมมาหาผบ.ครับ
ผบไม่อยู่อยู่แต่เลขาน่ะ
เลขาก็ได้ครับ
ครับพี่หมวยครับมีคนมาหาครับ
หมอก็เหมือน
พี่หมวยครับคนนี้เขามาหาครับ
ฮะ ว่าว่าไงคะ
ผมพาโบเอสโคบาครับ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมมาเอาเงินครับ
เอาเงินค่าอะไรอะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เข้าไปในห้องได้ไหมฮะ
ห้องไหนคะ
ข้างในครับ
เมื่อวานให้ไปแล้วไงของพาโบอะ
ให้เรียกผบ.หรือว่าให้เรียกพี่หัวเห็ดอะครับ
ผบก็ได้ค่ะทำไมเหรอคะ
ผบ.บอกให้เอามาเอาเงินที่เลขาเอ้ยที่นี่100,000ครับ
โอ้ยต้องให้ผบทักมาค่ะแบบนั้นอะต้องให้ผบแจ้งก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับสารจากผบเลยว่าให้เงินใคร
พอดีเขาทักมาในเพจอะครับเพจผม
ค่ะให้ผบทักมาบอกหมวยก็ได้ค่ะ
ชิบหายแล้วกูจะติดต่อผบ.
เพราะว่าปกติมันมีมาในรูปแบบนี้บ่อยไงถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเป็นคำสั่งผบหมวยก็สามารถให้ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งมาเฉยๆต้องบอกไปที่ทางผบก่อนก็ได้ค่ะ
ไงวะ
สอบเจ๊โบด้วยสอบยศเดียวกันเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ให้ตังค์กูอะ ผมเลือกส่งไปไงครับพอดีเขาทักผมมาในเพจไม่เป็นไรครับผมไม่เอาก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะทำไม ไม่คุณใครนะคุณพาโบ
ผมไม่รู้ติดต่อเขายังไงครับไม่เป็นไรครับผมไปเล่น
อ้าวเหรอ
แล้วดีกว่าครับ ไม่ทักไม่ทักไม่ให้ก็ไม่เอาไม่เป็นไร
คุณพาโบคุณพาโบคะ คุณพาโบเชิญทางนี้หนะคะหมวยติดต่อผบได้แล้วค่ะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ ฮัลโหลอยู่ที่
เป็นไงเป็นไงนี่ต้องยิงต้องเล่นบนยิง
จะไปรับเดี๋ยว
อ้าวเป็นไรตายฮะ
อ๋อเดินโดนของแข็งครับ
โอ้ เสียใจด้วยนะครับ
เขาแค่สลบยังไม่ตาย
อ้าว
คุณพาโบ
เอายาหม่องไหมฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรนะครับ พาโบเหรอ
พาโบเอสโกบาครับ
มานี่ครับมานี่ครับพาโบโพบา
เชิญค่ะ
ไปไปไป
ห้องผบเลย
ผมว่าคุณพาโบนี่เล่นกล้ามหนักเหมือนกันนะฮะเนี่ย
โทษทีครับพอดีรักษาสุขภาพครับกินเวย์โปรตีนบ่อยๆครับ
เฮ้ย กินเวย์มันไม่ใช่ไฮโดรไลท์นะฮะ
ช่วยเล่นกล้ามครับเปิดประตูให้ผมด้วยครับโทษครับ
เปิดนานแล้วครับ เปิดนานแล้วครับ
โทษครับโทษครับ
คุณพาโบไม่ไปเปลี่ยนเสื้อเหรอคะ
ผม ชอบเสื้อตัวเนี้ยครับ
อ๋อเปล่าค่ะเหมือนเห็นเสื้อมันขาดค่ะนิดนึง
เขาบอกเขาชอบเล่นกล้ามครับหมวย
อ๋อค่ะ
มีแต่คนทักนะฮะ ถ้าจะให้สัก200,000ได้ไหมฮะ เงียบ
อะไรนะคะ
แอบให้สัก200,000ได้ไหมครับ
ออกแอบไม่ได้ขอคนข้างๆดิค่ะเนี่ยคนข้างๆด้วย
อะไรครับ ขออะไรนะครับ
ขอคารวะท่านครับ ขอคารวะท่านครับ
อะไรของคุณเนี่ย
พาโบกระเป๋าอะไรคะ
<laughs> คุณเป็นใครเนี่ย
เขาชื่อคุณพาโบเขาเพิ่งผบส่งสารมาบอกว่าขอโทษด้วยค่ะที่ไม่ได้มา
ข้างบนด้วยนะ
ยินดีครับ
อันนี้คุณ
ข้างบน
เป็นคนดังจากต่างประเทศเลยเหรอคะเนี่ย
บนก่อนบนก่อนเคสผมอะ
ผบไม่เคยพิมพ์แบบนี้เลยค่ะผบบอกว่า
งั้นข้างบนก็น่าจะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้มารับตอน
ไม่มี
landing ค่ะ
บอกว่าอีกสัก2 สัปดาห์ผมจะเปิดคริสตัลผับที่นี่นะครับ เชิญท่านผบด้วยนะครับ
เปิดผับเลยเหรอคะหรือว่าพี่พาโบเป็นนักร้องเหรอคะหรือว่าไงคุณนักเป็นนักร้องเสียงดีเหรอ
ไม่ครับ ผมก็เป็นคนธรรมดาเลยแหละครับ ผมแค่
คุณเป็นใครมาก่อนนะทำไมแบบคุณเป็นคนดังจากประเทศอื่นนะเนี่ย
ไม่ครับ ผมก็คนธรรมดาเลยแหละครับพอดีผมไปตีหม้อกับท่านผบมาแล้วเขาติดใจนะครับ
โหแล้วผบตีหลายที่ด้วยฮะ
อ๋อเหรอครับ แย่
ใช่ผมก็เลยไม่รู้ว่า
นึกว่าไปกับผมคนเดียว
แล้วเปิดผับนี่คือจะเปิดเป็นแนวทางไหนคะเปิดเพลงหรือมีนักร้องหรืออะไรคะ
ก็ว่าจะเปิดเล้าเนี่ยแหละครับ แล้วก็ชวนท่านผบชวนทุกคนมา
ค่ะ
มีปืนสักกระบอกไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะแต่อย่าลืมไปฝากเงินนะคะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวจะโดนปล้น
โอ้โหโดนปล้นเลยเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เมืองนี้มันเถื่อนเหรอครับ
เมืองนี้ก็มีทั้งโจรเถื่อนและโจรดีอะค่ะ
อืมโอเค ขอบคุณมากนะครับ
พี่หมวยคะ หนูขอฝากของกลางหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเขาค้นตัวกูตอนนี้นี่คือแย่เลยเนี่ยไปดีกว่า
ได้พิมพ์
มีกัญชา
CF เลยพี่ก็จี
ออกครับ
ใช่ครับผมจะออกครับ
พี่หมวยกระเป๋าเลขอะไรคะมี
ขอบคุณมากครับ
บัตรแอนเจล
ทำไมเสื้อเป็นงั้นนะ
มอไซค์ล้มครับ
ไม่น่าละขาดลุงลิง
บูลลี่อะครับ
นี่เข้ามาทำอะไรอ่ะ
คุณพาโบหรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้คือสมัครตำรวจกับพี่หมวยยังคะ
น่าจะไม่สมัครเป็นตำรวจแล้วครับ
หรือว่าไม่ได้เป็นแล้ว
น่าจะไม่เป็นแล้วครับ
อ๋อแล้วมาทำอะไรคะเนี่ย
มารับเอกสารของผบครับ
อ๋อรู้จักผบด้วยเหรอคะ
เป็นใครแค่ชิงทองอะ
โอ้ยซีกันเลยครับตั้งแต่สมัยเรียนประถมอะครับ
ว้าว ว้าว
เขายังตีกันอยู่ไหมฮะ
อ๋อ
ตีไปปะนี่
เขาตีเรื่อยๆค่ะถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอันนี้ให้ไปส่งไหนหรือเปล่าคะได้ไปไหนหรือเปล่า
ถ้าไปส่งที่ตีกันแล้วผมไปยืนตรงนั้นผมจะโดนกระสุนไหมฮะ
อ๋อตำรวจยังโดนยิงเลยค่ะอยากหวังว่าประชาชนจะไม่โดน
โอเคงั้นไม่ไปดีกว่าครับ
เรายังไม่ไปเปลี่ยนเสื้ออีกเหรอคะเนี่ยเสื้อยังขาดอยู่เลย
แล้วเมื่อไหร่คุณจะเปลี่ยนกางเกงครับเนี่ยมันสั้นมากเลยนะ
เดี๋ยวนะ
อ่านกินมาก
มันมีแต่กางเกงขาสั้นมันก็สั้นเท่านี้ทั้งเมืองนะคะเอาจริงๆอะ
โอ้ยมันจะเสมออยู่แล้วนะฮะ
อะ
เสมอเสมอหูเข้าใจปะเสมอหู
เสมอคืออะไรอะ เสมอเสมอคืออะไรวะเจ๊
เสมอหูน่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนกันดีนะครับเดี๋ยวผู้ชายลามกเขาจะมองเอา
ผู้ชายลามกเอาจริงๆนะคะตั้งแต่อยู่เมืองนี้มาเพิ่งมีคุณพาโบคนแรกนะที่ทักกางเกง
อ๋อถ้างั้นน่าจะเป็นผมคนเดียวที่ลามกแหละครับขอโทษทีนะครับผมมองไปแล้วครับ
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษครับไม่มีอะไรนะโชคดีค่ะเจอกันครับ แล้วเขาเดินให้
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมครับเดินตามขนาดนี้
ขึ้นมาครับเดี๋ยวไปส่ง
ไปส่งไหนครับ
พี่จะไปไหนอะครับ
อยากไปดูเขาตีกันนะครับ
ดูเขาตีกัน อ่า
โหรถสวยจัง แล้วคุณตำรวจไม่ไปจับเขาตีกันเหรอครับ
ไปครับ
อ๋อผมลงนี่ก็ได้ครับคุณตำรวจครับ ขอบคุณนะครับ อ๋อเฮ้ย กด E ใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับ
เฮ้ย คุณเอารถผมไปได้ไงฮะเนี่ย คุณ
<laughs>
รู้ได้ไงอะ
ลุง
คุณเป็นใครเนี่ย
เฮียโบ
คุณเป็นใคร
คุณลุง
เฮีย
ครับผมสวัสดีครับ
ลุงจำหนูได้หรือเปล่า
โอ้โหเสียงแหลมเป็นนกขนาดนี้
อ้าว
เฮียพาโบแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมตามพี่เฮิร์ทให้แป๊บนึง
มึงคิดอะไรวะเนี่ยจะกระทืบผมไหมเนี่ยเฮ้ยผมไปนะ
ไม่
โอเคงั้นพี่งั้นไปก่อนเลยผมโทรหา
อันนี้คุณ
เกิดพี่เสร็จแล้วพี่ส่งข้อความ
ทำไมใส่เสื้อขาดๆนะครับ
มอไซค์ล้มนะ
ไหนเมื่อวานคุณลุงบอกว่าคุณลุงร้อนไงคะ
เอ๊ะนี่ก็ช่างจำเอ๊ะนี่ก็ช่างจำ
อ้าว
เฮียโบรอนี่แป๊บนึงนะ
เอ๊ะนี่ใช่อาเฉินป่ะฮะ
ไม่ใช่
อาเฉิน
แล้วใครกดคอหนูมาเนี่ยเอ้า เอ้าโอ๊ยเอ้าโอ๊ย
โอ้โห
โทษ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 
ตบดูทำไม
ไม่ผมกด N ธรรมดานะทำไมมันต่อยอ่ะผมแค่กด N นะ
ลุงแกล้งหนูใช่ไหม
ผมกด N ธรรมดาทำไมมันต่อยอ่ะทำไมมันต่อยอ่ะ สรุปไม่มีอะไรใช่ไหมฮะผมไปนะฮะ
เฮียพาโบแป๊บนึงครับเดี๋ยวมีคนมาหาครับแป๊บนึง
ได้ครับได้ครับห้ามกระทืบผมนะครับ
ไม่ฮะไม่ฮะ
จะทำอะไร
หายไปนานนะกลับไปก็เพิ่งกลับมาครับเฮีย
หายไปนานคืออะไรผมเพิ่งมาเล่นนะครับ
เฮ้ยตั้งแต่สมัยบันเทิงแล้วเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปูลุงเอาอีกแล้วลุงเอา
แล้วปูลุงแต่อ่างหนูอีกแล้ว
โทษนะครับแป้อ่างกดอะไรครับ
กด F3 ครับแล้วก็เลื่อนเอา
กด F3 นี่กดอย่างนี้ไง
เอาแล้ว
หมักเขาให้นี่
กูดา
คุณลุง
คนไหนพาโบครับ
พูดจริงพูดเล่นนะเนี่ย
คนไหนพาโบครับ
ผมพาโบฮะ
ก็อย่ามาจะขวางอย่าขวางดิเฮ้ย
ผมเอลชาโปเอง
เฮ้ยชาโป
ไปเปล่า
แต่งตัวอย่างกับช่างเลยเราเป็นช่างเหรอ
เอลชาโปเคยมันเป็นลูกน้องผมที่จะไปขอเงินจาก
ปกติลุงทำอะไร
คุมิคุมะเธอชื่ออะไรนะคุมิ
คุมะคุมะแปลว่าหมี
หมีหน้าหึง
เฮ้ย
ไม่เบานะครับไม่เบานะครับ
อ้าว
ไปเลยเนียน
เนียนเนียน
เนียนนะ
ไปไหนอ่ะพี่รู้ปะลุงรู้ปะหนูอยากไปดูเขาตีกัน
ไปดิไปดิพาไปด้วยพาไปด้วยเร็ว
เอาพาไปด้วยเหรอ
ไปเลย
หนูไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะ
ไปเถอะ
หนูไม่รู้เขาอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยฮออยู่ด้วยไงตามฮอไปเลย
โอ้โหข้างบนหนูจะไปหาว่าเขาตีกันตรงไหน
ไม่ใช่ว่าแอบชอบพี่แล้วพาพี่ไปที่เปลี่ยวนะ
โอ้โหบนรถนี่ถือว่าเปลี่ยวไหมอะคะ
ก็ถ้าเป็นในเพก็ได้อยู่นะ
คาโบทำอะไรต่อไหมคะ
เดี๋ยวว่าจะเข้าวัดนะฮะเข้าไปสวดมนต์ใช่ไหม
เข้าวัด
ใช่ฮะอยากนั่งสมาธิสวดมนต์
ข้างหน้าหรือเปล่าเข้าวัดที่ไหนอะคะให้หนูไปส่งไหม
จากนี้ไปเล่นได้ยี่ยังตรงไหนฮะ
โอ้โห หรือว่าไฮเวย์นี้ไอ้คุณลุงเมื่อกี้รถแก๊งสภาเขาไม่ให้เราไปดูใกล้ๆอะสิ
เข้าไปเลยอย่าไปกลัวดิ
โอ้โห เมื่อกี้เขายิงมาไง เวลาวิธีดูก็คือเราต้องลงจากรถแล้วเราใช้โทรศัพท์ซูมเข้าไปดู
มีคนบอกให้ลงไปในสภาเลย
ฮะ ลุงจะลงไปเลยเหรอ
คนเขาเชียร์มาว่าให้ลงไปเลยเนี่ย
เขาไม่ให้เราเข้าอะสิเดี๋ยวหนูจะโดนนะ
โดนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวโดนดุไง
ใครจะดุ
แล้วพาดุเดี๋ยวโดนดุ
พี่ขับฮอได้ไหมพี่ขับฮอได้ไหม
โอ้โหได้ก็แย่แล้วเนี่ย
อ๋อนี่เขาจอดคุยกันอยู่เหรอ
ไม่รู้ไปลุงจะคุยกับเขาเหรอถามไหมอะลุงถามเองไหมนี่อะลุงถามเลยเนี่ยสภาเนี่ย
อ๋อนี่คือทีมสภาเหรอ
ใครอ่ะ
คุณลุงพาโบเอสโคบาฮะ
เฮ้ยขึ้นมาได้ครับมาไหมฮัลโหล
ไม่เป็นไรครับผมแค่มาดูเฉย
ไม่ก็ดูเขาตีกันขึ้นมาได้ครับ
อ้าวแล้วหนูอ่ะหนูโดนทิ้งเหรอ
เฮ้ยผู้หญิงก็ขึ้นมาได้ครับเนี่ยว่างสองที่มาดีมา
เฮ้ยแล้วรถอ่ะรถทิ้ง
เผาทิ้งเลยจบ
นี่โอ้โห
สวัสดีครับใครอ่ะคุณผู้ชาย
สวัสดีครับผมพาโบเอสโคบาร์
ครับผมยินดีรู้จักครับผมเบคอนนะครับสภา
คุณเบคอนฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
เย้
ผมนั่งข้างนี่จะโดนสอยร่วงไหมฮะเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับลุงทำไมลุงแขนขาดอ่ะ
เสื้อมันขาดมอไซค์ล้มฮะ
แถแทเลยดิ
แต่พอดีเป็นเสื้อที่พ่อให้มาก็เลยไม่อยากเปลี่ยนครับ
โ
ว่าแต่คุณผู้ชายชื่ออะไรคะ
ผมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อพาโบเอสโคบาฮะ
อุ้ยคุณขายยาเหรอคะคุณขายยาใช่ไหมฉันรู้นะประวัติคุณเนี่ยมันขายยามาก่อนนะ
ผมเปลี่ยนนะฮะผมเป็นคนละคนแล้วครับ
เฮ้ยหมายถึงเป็นคนดีขึ้นเหรอครับ
เลือกหรือเลิกคะ
ทีละคนฮะค่อยๆฮะ
อ๋อ ทันทีแล้วคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
โคมะไง
แล้วเมื่อไหร่เขาจะตีกันนะครับ
ต้องรออีกฝั่งหนึ่งเขาล่าครับที่เราจอดไหม
จอดก็ได้ครับเปลืองน้ำมันนะ
น้ำมันมันแพงครับช่วงนี้
เชี่ยแม่งเท่ว่ะ โหโคตรเท่เลยผมต้องรายงานข่าวได้ไหมฮะเป็นคุณถาปณีเกศรีชัยได้ไหมฮะ
อาเบเปิดรายการสิ
ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็นี่นะครับ
คุณ ดีคะคุณลงจากฮอเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะขับเองนะคะ
โอเคได้ครับผม ก็นะครับตอนนี้นะด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมก็คือดูไว้นะครับแต้มนำคาเมลอนครับซึ่งดูไว้จะเลือกเล่นยังไงก็ได้ครับจะล่าก็ได้ แต่เขาคิดว่าเขาจะคิด save dog tag นะครับเพื่อการเอาชัยชนะเพื่อเข้าสู่รอบชิงนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับผม
แพ้ชนะได้อะไรอ่ะ
phase นี้นะครับผมชนะนะครับผมได้เงินรางวัลกี่ล้านนะเจ๊
เงินรางวัลมูลค่า3 ล้านบาทค่ะ
3 ล้านบาทนะครับผมและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือได้ตั๋ว e-sport ไปนะครับผมตั๋ว e-sport ครับง่ายๆเลยครับก็คือการที่เรารวบรวมทุกเมืองนะครับผมมาแข่งนะครับผมมาแข่งกันนะครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของ FiveM นะครับผม แต่ผมเดี๋ยวมานะครับผมแก๊ปมาส่งแป๊บนึงนะครับผม
ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวมันทิ้งเราตรงนี้มันชนสะพานหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันจิตไม่ดีเป็นคนขับค่ะ
คุณจิตไม่ดีนะฮะ
ส่วนคุณจิตวิปลาสนั้นไปเอาข้าวนะคะ
เดี๋ยวมากันแล้วป่ะนั่นหนีไปแล้วน่ะ
เขาหนีไปแล้ว
ทานโทษนะคะ GDP ใครคะความโกงเองโกงเองค่ะ ดูจากเคล็ดลับแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะมูฟตลอดทุก 3-4 นาทีนะในฝั่งของดูไว้
มูฟเพื่ออะไรฮะมูฟเพื่ออะไรฮะ
เพื่อเป็นการทำให้อีกฝั่งหนึ่งเดายากหรือเปล่าคะคุณเอสปาโบโอเอสโกบาคะมีอะไรอยากบอกแบบว่าผู้แข่งขันไหมคะคุณปาโบคะคุณตะโกนลงไปได้นะ
ลงไปได้นะ
มีคนบอกว่าเสียงของคุณผู้หญิงเหมือนคุณหยาดพิรุณมากครับ
บินต่ำจังอ่ะ
จอดต่ำอย่างนี้แหละ
จอดเถอะ
จอดเลย
จอดเถอะไม่ไปไหนหรอกจอดเถอะ
รถเนี่ยจอดเลยเอา
จอดเลยจอดบนรถอ่ะจอดบนรถ
โอ้โห
พี่เฉินครับพี่เฉินพี่โจ๊กครับ
ใครอะพาโบ
นี่นี่หว่าพาโบนี่หว่า
เฮ้ยอย่าบอ
ผมมาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจครับ
พี่พาโบนะ
ออกจากคุกมาแล้ว
สวัสดีครับมาให้กำลังใจครับ
เอ้ยทำไมเขาออกจากคุกได้อะผมจำได้เขาติดคดีดูดม้าต่อไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ไม่ได้หนีออกมาเพราะว่าเสื้อขาดยับเสื้อขาด
สวัสดีทุกคนนะครับมาให้กำลังใจนะครับ
ใช่เหรอวะ
ได้
พาโบ
พาโบไง
จำผมได้ป่ะ
มึงใครครับเนี่ยเรา
ใคร
ใครครับ
แล้วพี่ไปทำอะไรมาเนี่ยเสื้อพี่เนี่ยผมถามจริงพี่ไปโดนหนูแท้ที่ไหนมาเนี่ย
แล็บดึงเสื้อขาดเมื่อกี้อยู่บนฮอ
สู้ๆนะทุกคน
โดนยังก็โดนเชื่อดิยืนอยู่
โอเคครับไปไหนไปไหนพี่ไปไหนพี่อยู่ในฮอพี่ก็ต้องดูแหละดูทรงแล้ว
ไปเราอย่าไปกวนเขาเลยขึ้นไปดีกว่า
ไม่ต้องขึ้น
อยู่ข้างล่างนี่แหละ คุยกันก่อน
คุยกันก่อนเราไม่รีบ
ไอ้เหี้ยใครใช้เสียงซิริ
ไหนอ่ะ
ใช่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 
เฮ้ย
รอเวน และก็
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย